แอนแอกเก้าแสนห้า การค้า การค้าไปไหน เฮ้ยทูแฮนด์บวกห้าสองฮาโลวีนตันโป ไอโบไหนวะ ห้าเฟรมหกจุดห้า อเอ็มแปด นี่ไงกาดอันละสองแสนห้า ฟาร์มไข่ปิโกะมาสินะ วันนี้ไม่มีคนเจาะเลยเว้ย ดูในห้องตีบวกมีคนเปล่า ตึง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 เฮ้ย อยู่วะอยู่วะ อยู่กันว่า อยู่กันว่าอย่างนี้ต้องซื้อแล้วซื้อแล้วสองเล่ม ซื้อแล้วสองเล่ม รัตนา เอลเบิร์ตฟรุจิ โคบอล เฮ้ยจะหมดแล้วว่ะ เหลือแค่หนึ่งสองสามสี่อันนึงนี่หว่า
อะไร อะไร
แต่ของสี่ชิ้นเองนี่หว่า
อะไร
เฮ้ยเหลือแค่ธนูเหลือแค่หอกเหลือแค่ดาบแล้วก็หนังสือว่ะ
อ๋ออืม
เฮ้ย
ขายออกไปหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย ไม่มีงบ เพิ่งจ่ายค่าไฟไป
รัตนา
ก็เลยมาวิ่งหากาตาร์
ห้า
ลองมาแทงหมาหาไอ้นี่ไปก่อน หาเงินไปก่อน
แสนห้า เอ้ได้เลยสองเล่มเล่มละแสนห้าจัดไปที่เก็บ ไอ้นี่ขายสองเล่มในบานเลยตีสองเล่มพอก่อนไอ้สัตว์ ไปว่ากันใหม่ ก็โอลิ อิโอลิ
ตีล่อก่อนเปล่า
โอลิโอลิตีไรล่อ
เอาเอามีดเนี่ยตีล่อไปก่อน
มีอะไรวะ
มีดกากาก
ต้องรอด้วยเหรอ
เช็คเรท
มันมีคนตีอยู่ข้างในนะ
ก็นั่งไงบวกสิบคิดอะไม่เห็นนะ
มันคนละเหรียญกันนี่
ก็ไม่รู้ ตีตีไปอย่างนั้นเลยให้มันแตกไปเฉยแล้วเราค่อยตี หรือจะรีหรือจะตีสดเลยก็แล้วแต่
หาโอลี่อยู่ จัดไปสามเล่มดี รอบนี้ต้องจัดสามเล่ม แล้วก่อนก็สัก สามมา ไง ตัดต่อนะ ตังอีกแล้วไหมเนี่ย นี่อ่ะเสียตังอีกแล้วไหมเนี่ย เทพปิกกี้ ตื้อ
มันแหลกอะไรวะไม่เข้าใจ
เซิร์ฟมันกระตุก
อืม
นี่เซิร์ฟ <coughs> ต่อ เพิ่มเพิ่มเพิ่มมายืนตรงนี้แป๊บ แล้วก็รีดวง ปั๊บ รีดวงก่อนหนึ่งรอบ อ่าเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ปึ๊บอ่า ใครจะยังไงไม่รู้ยัดเลยปึ๊บ แล้วก็รอ ฮึบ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 มีใครจะเล่นด้วยไหมใครจะเล่นด้วยไหม ฮึบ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  ฮึบ <laughs> เดินดีไปแล้ว ตีไหนเร็ว ตีไหนเร็ว ฮึบ เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปดี อ่าห้าไปแล้ว ห้าไปแล้วห้าไปแล้วหนึ่งเล่ม รอ รอ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ รอคนตีแตกนะ ตีแตกก็สวนเลย มานี่ออฟบอกแหก เดี๋ยวตีเร็ว ตีเร็วฮึบพับฮึบพับฮึบพับเออฮึบด้วยฮึบด้วยฮึบฮึบฮึบบึดจับบึดจับบึดจับบึดอ่ะบึดจับบึดจับบึดจับบึดบึด
อ้าวธนูออกว่ะพี่
บึดจับบึดจับบึดจับบึด บึดจับบึดจับบึดจับบึด
พี่นัทธนูออกว่ะ
บึดจับบึดจับบึดจับบึดก็ตีมาขายไปดิบึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึด
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยหายาก
บึดจับบึดจับบึดจับบึด เร็ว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  เอาบวกเจสบวกห้ามก็ได้อยู่ ไอ้มึงขายไปห้าหกแสนก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าต้นทุนมันไม่แพงเนี่ย
อืม
ฮึบฮึบ เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเล่มสอง
ก็บอกแล้วเนี่ยสูตรนี้แหละ work ไปเนี่ย
อ่า รอตอนนี้ก็รอ
ตีกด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  ตายโหงนี่
รอรอรอ
สูตรผมมา work
รอเอาใส่เข้าไปแฟบ เฮ้ย
นี่แสดงว่ารอสวนนี่หว่าไอ้เหี้ยสายรอสวนเหมือนกันนี่หว่า
แฟบ แฟบเอาแตกต่อหน้าเลย กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสามเล่มไปดี ดิมดิม
ไหนบอกแล้ว
ห้าสามเล่มดิมดิม
นิ่มใช่แล้ว
เราไม่พอใจเราต้องเอาบวกหก ออกไปซื้อแร่ อ่า
ไว้ต้องออกไปซื้อแรกเข้ามาล็อกตัวใหม่เลยนะ ถือว่ารีแล้วนะ
ไปซื้อแร่ ออกไปซื้อแร่ออกไปซื้อแร่
ถือว่ารีรอบไปแล้วเนี่ย ไม่ซื้อข้างในไปเลยพี่
ไม่เอา
จะได้ต่อเนื่อง
ไม่เอา
จังหวะติดต่อเนื่องเงี้ยหน้าหน้านี้
โอ้แร่ข้างในแพง เราไม่สนับสนุนของแพงไอ้เหี้ยชอบซื้อของถูก อ่าบวกหกสามเล่มสามก้อน จัดไป ไม่ตายก็ตายไอ้ฟาด อีแวะมาดูร้านแวะมาดูร้านร้านเด็กโขง ไอ้ขายไปแล้วว่ะเท่าไหร่วะหกแสนห้า
หืม
แสนห้า
อะไร อะไรหกแสนห้า
ธนู
อะไรวะ
ธนูยิงไกลไง
อ๋อธนูผมอะนะ เออใช่ผมขายไปหกแสนหกแสนห้า
หนึ่งสอง สามนี้ช่องที่สามตรงนี้ ปึ๊บเข้ามาปึ๊บไม่ต้องจะทำเพลงปึ๊บรีดวง รีดวงปั๊บเข้ามาใหม่ปึ๊บ อ่า ตามสูตร หมาหอนช่างมัน เราไม่สนใจ เรายัดรอปึ๊บกดโอลีรอปึ๊บสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ทำสเต็ป ยึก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  แตกเถอะแตกเถอะ ต่อพุ่มผมจะเป็นพ่อค้าแตกเร็ว แตกสิลูก ดอแลนแตกสิลูก เอาขึ้นตีเร็ว ใครตี อะไรอ่ะ just be yourself แตกใครสักคนหนึ่งเหอะแตกเถอะแตกดิ แตกเว้ย เมื่อไหร่มึงจะแตกวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูรออยู่นะ
ปล่อยนะมันแตกจะตามนะถ้ามันแตกจะตามนะผมไม่ค่อยชอบ
แตก เอ้ย เรียบร้อย สลาย สลายสอง รีดวงแป๊บ
แตกเหรอ
เออ แตก แตกหนึ่งละ
ก็บอกแล้วอย่าตาม ถ้ามันติดรัวๆอย่าไปตาม
รอ
เสี่ยงถ้าติดรัวๆถ้าแบบแตกติดแตกติดอันนั้นน่าตาม
อืม
ตีไม่เกินสี่อ่ะเออถ้ามันตีไม่เกินสี่อ่ะถ้ามันติดรัวๆสี่แล้วขึ้นห้าแตกอันนั้นตามได้แต่ถ้าตีเกินสี่แล้วแล้วมันติดรัวๆอย่าไปตาม
รอ รอ แตกสิ เรียบร้อย อือหือ แตกสอง โอ้โห ไปละสองกู
จะบอก
เอาวะ เกมสุดท้าย เกมสุดท้ายของวันนี้ บวกห้าขึ้นหก มา เอาไป อ่ะ ตีไป สับกันไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงหรือเปล่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่จริงไหม รีดวงแล้วหนึ่ง รีดึงแล้วหนึ่ง อะโล นี่ เรียบร้อย บวกหกมาแล้ว โอ้ ติดไปแล้ว เก่งเยี่ยวเดี๋ยวไปหมดแล้ว เออ ในที่สุดก็ได้ บวกหก